You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการเปิด Gacha กันใน อี พี ที่ สามสิบสอง กันแล้วเย้ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ Line Ranger Thailand เขาได้อัพ patch เป็นซีซั่นที่สองกันแล้วนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็มีการแจกเพชรหนึ่งร้อยเม็ดแจกเพชรนู่นแจกเพชรนี่แจกแบบสะสมอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าเนาะเนี่ยฮะไอ้พวกนี้ก็คือยังไงอะคือถ้าเรามีเอ่อ ตัวนี้เป็นระดับ master นะครับเราก็จะรับเพชรไปห้าเม็ดนะฮะเนี่ยตามนี้เลยนะฮะก็ถือว่าแจกเยอะมากนะครับอันนี้ผมก็รับมาแล้วห้าเม็ดส่วนตัวนี้เคยมีนะฮะแต่ก็ขายทิ้งไปแล้วนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เสียดายอยู่นะครับนี่พวกนี้เลยจุ๊บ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 ก็ถือว่าใช้เก็บเพชรได้ดีอยู่นะครับก็ได้เพชรฟรีนะฮะแล้วก็จะมีระบบการพัฒนาตัวละครหรือการแต่งตัวตัวละครเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีแบบปกตินะฮะแล้วก็มี master แล้วก็มี S Master นะฮะส่วนรายละเอียดยังไงเนี่ยก็ไปเล่นกันเอาเองทีหรือว่าไปหาดูคลิปคนที่เขา cast LINE Rangers แบบรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะผมมาเปิด Gacha อย่างเดียวโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะเปิด Gacha หนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดนะครับซึ่งได้ห้าตัวบวกกับอีกหนึ่งตัวนะครับในนั้นก็จะมีห้าดาวถึงเจ็ดดาวอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องมาลุ้นห้าดาวแล้วว่าเราจะเอาห้าดาวห้าดาวตรงนี้คือได้ห้าดาวถึงเจ็ดดาวแน่นอนมันไม่มีสามและสี่ดาวมากวนใจอีกต่อไปนะครับโอเคครับอย่าไปรอช้านะครับกดไปเลยข้ามตอนไหนก็ข้ามยังไงก็ได้ห้าดาวแน่นอนนะฮะก็ขอให้ได้เจ็ดดาวสักตัวหนึ่งแล้วกันโอเคเราจะมาลุ้นกันที่หกดาวและเจ็ดดาวนะครับผมโอเคชึบกดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ตำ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 แม่งหมุนนานนะเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บกดดีไหมกดดีไหมอ่าปั๊บกดปุ๊บนั่นแหละปุ๊บฮะอ้าวค้างอ้าวอุ้ย เฮ้ยกี่ดาวเนี่ย เอ้ยไอตัวนี้เจ็ดดาวเหรอเจ็ดหรือหกไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นตัวใหม่โอ้ยดีใจว่ะฮึบปุ๊บกดไปปั๊บเข้าให้ห้าดาวตัวฟรีโอ้โหตัวนี้ฟรีหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามันมันกากแค่นั้นเองมันกากไม่เอาห้าดาวเจ้าเจ็ด บับเข้าให้โอ้โหดัมบี้ เฮ้ยเจ็ดดาวได้ปะเนี่ย หนึ่งสองสามปับเข้าให้เจ็ดดาวโอ้โหดูหน้ากาก กูอยากจะลองไง ที่ตอนกูอยากได้ห้าดาวพวกมึงไม่มาที่ตอนกูอยากได้เจ็ดพวกมึงมา โอเคต่อไปครับ บับเข้าให้ห้าดาวอีกแล้ว โอ้ยดวงซวยจริงๆเจ็ดเถอะ เจ็ดดาวอุ้ยอันนี้เจ็ดหรือหกเจ็ดหรือหกไม่รู้เจ็ดหรือหกไม่รู้